อ่ะเริ่มแล้วเหรออ่ะวันนี้เออ
สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้เรา
ของขวัญจะพาไป
ไป พาไปเที่ยวเขาใหญ่
วังน้ำเขียวค่ะ
เออวังน้ำเขียว
<laughs> ไปวังน้ำเขียว วันนี้เราจะไปนอนเต็นท์กันที่วังน้ำเขียว
หนูไม่สบาย หนูจะได้ หนูจะเสียงฟืดฟืดฟืดหน่อยนะคะ
อืม
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นกระโจมอ่ะ
เต็นท์กระโจม เต็นท์กระโจม เป็นที่เวลาเวียน เวลาเวียนรีสอร์ทเขามีเขาจะตัดจัดเต็นท์กระโจมให้พักเฉพาะช่วงหน้าหนาว
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปกัน แต่เราก็เคยไปมาแล้วนะครั้งหนึ่งตอนนั้นของขวัญยัง
เด็ก
เด็กเล็กมาก
แล้วก็วันนั้นวันเกิดป๊าพอดีไง
อืม
Happy Birthday ด้วย
อืม โอเคปะเราเดินทางกันดีกว่าไป
คลิป story อย่าลืมติดตามนะ วันนี้หนูจะกินอาหารเช้าที่แมคโดนัลด์เพราะว่าหนูอยากกินเบอร์เกอร์
อืมเมื่อคืนก็กินแล้วนะ
แต่ว่ามันอันเล็กไง
โอ้จะกินอันใหญ่เมื่อคืนนี้เขาซื้อ
อ๋อกินไปแล้วเหรอ่ะ
เค เอฟ ซี มากับแม่เขาก็ซื้อเบอร์เกอร์แต่มันเป็นเบอร์เกอร์จิ๋ว อันนั้นน่ะความจริงเหมาะกับมีเบอร์เกอร์จิ๋วอะ
ไป
ไม่น่ากลัวอะ อันนี้ก็น่ากินมันเป็นปลา
ใช่เอาวันนี้ปะล่ะ
เอาก็
เบอร์เกอร์ปลาใช่ปะปลาเอาเบอร์เกอร์อะไร
อืม
เกลือไก่
เดี๋ยว
เอาไม่พอ
ชุดแม่ไก่คืนนี้
จะเดินออกทางนี้แล้วเมื่อกี้ ไปกันเดี๋ยวไปกินข้าวในรถ
ตรงนี้เราก็ได้มาแล้วเบอร์เกอร์ของขวัญเบอร์เกอร์อะไร
เบอร์เกอร์ปลา
เออ
กินจะหมดแล้วค่ะ
เออปลาไม่ได้กดอ่ะ
เออ
ทันออกก็ยังดีว่าได้สองโมง
นี่นี่สองได้อุโมงค์นี้
เออ ดีนะของขวัญเตือน <laughs> เออเราตอนนี้เราก็ถึงอุโมงค์อะไรนะเขาเรียกอุโมงค์อะไรอุโมงค์ทางผ่านสัตว์ อันนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ววังน้ำเขียว เราต้องระวังนิดนึงเพราะตั้งแต่ถนนทำใหม่
เลย
เดี๋ยวเราจะเลย
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้เลย ตรงนี้เขาไม่มีป้ายบอกเล็กๆอ่ะ
เออ
เราต้องสังเกตเอาเองเนี่ย
เนี่ยเพราะปกติคราวที่แล้วมาเราก็ตรงไปเลย
เดี๋ยว
เราไม่ได้ออก เราไม่ได้ออกซ้าย
เขาแพงมา
เพื่อที่จะเข้าเส้นเขาแผงม้า เราตรงลอดใต้
นี่ถ้าไม่สังเกตก็
ใต้อุโมงค์ไป
อ๋อจำได้แล้ว
แต่เวลาอะไรฮะ
ใช่
เขาแผงม้าป้ามอยู่ตรงนี้
อืม
น่าจะอยู่ตรงนู้นเพื่อให้เราสังเกตได้
นี่วังน้ำเขียวก็คือเราต้องจับสังเกตเอ่อเส้นเขาแผงม้า เพราะมันจะเป็นทางเข้าเดียวกัน ก็คือตรงนี้เลย
เราต้องไปวนตั้งแต่ตรงนู้นขึ้นมาตรงเนี้ย
เออคราวที่แล้วเราไปวนโน่นไกลเลย
ไกลเลย
นี่เราก็กำลังเดินทางเข้าสู่อำเภอวังน้ำเขียว เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมดอกไม้ที่ฟลอร่าพาร์คกัน
ใช่
โอเค
ตอนเด็กๆหนูเคยมา
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะฟลอร่าพาร์ค
ว้าวที่ไหนอะ
ฟลอร่าพาร์คมองไม่เห็น ฟลอร่าพาร์คหนังสือสิ
เราจะพาเข้าไปข้างใน
อ่าโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฟลอร่าพาร์ค
ยังอ๋อ
ฟลอร่าพาร์ค at วังน้ำเขียว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูดอกไม้ข้างในกัน
ค่ะ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะเอ้ยหลายครั้งแล้วแหละ แต่แต่ว่าครั้งนี้เราจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างป่ะ เดี๋ยวไปดู
ตอนที่เรามาตอนนั้นเรายังไม่ทำคลิปเลยตอนนั้นหนูยังเด็กมาก
อืม ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่าตั๋วก่อนเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ ตอนนี้บัตรราคาผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บัตรหนึ่งจะชมได้ สอง โซน Flora Park กับ Rose Park นะคะ ใน Flora Park ก็จะมีผีเสื้อแสดงให้ชมอยู่ในโดมสีขาวด้านในค่ะ ส่วนโซนกุหลาบจะอยู่คนละที่ค่ะ อยู่ห่างจากประมาณ เก้าร้อย เมตร จะมีรถบริการรับส่งระหว่างสวน ทั้งสองโซนลูกค้าได้เดินเองนะคะ สองร้อยห้าสิบ เรามีคูปองฟรี หนึ่งร้อย บาท ใช้กับสินค้าฟ้าประทาน แล้วก็ใช้กับที่ร้านกาแฟคาเฟ่ที่โรสพาร์คค่ะ เป็นผู้ใหญ่สามท่านนะ
อันนี้เด็กนะ
<laughs> สิบขวบเองเนี่ย
ห้าร้อยสามสิบเราที่เป็นราคา
เออ
<laughs> ตัวใหญ่เกิน
ผู้ใหญ่สามเท่าไหร่ ก็จะถามว่าเฮียพี่กับเฮีย
อ่ะ
คันไหนสีชมพูอะ
ตอนนี้เราก็ได้ได้ตั๋วแล้ว ใช่คันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ <laughs> เราจะไปดูสวนกุหลาบกัน
เราเหมารถเลยเหรอ
ใช่
ถามว่าใช่คันนี้ป่ะ
<laughs> อันนี้เปล่าคะ ใช่ป่ะคะ อ๋อโอเค
อ้าว
เอออ่ะอ้วนถือไว้ให้มีก่อนลูก
ขออนุญาตฉีกตัวปั๊มข้อมช่อง
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถของ Flora Park เราจะไปดูดอกกุหลาบ เขาบอกว่ามีกว่ากว่าห้าร้อยชนิดใช่ไหม สามร้อยชนิด เออเขาบอกว่าชนิดของของกุหลาบจะเยอะมาก นี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในไม่เป็นไรหรอกอันนี้เราก็นั่งรถของเขามา เขาก็จะมีรถรับส่งให้ตามจุด ตามค่าบัตร ไปเดี๋ยวเราก็ดูวิวตามข้างทางกันไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up.
ไปเราก็ไปดูข้างในกัน มาลูก ไปเราไปดูดอกไม้ข้างในกันเลย
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ซื้อบัตรแล้วขออนุญาตฉีกหางบัตรด้วยนะคะ
บัตรไหน
อันนี้บัตรส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใช้ได้ที่ร้านโอท็อปแล้วก็ร้านกาแฟค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะรถจะมารับอีกรอบนะคะ จะมีเสียงระฆังแจ้งเตือนค่ะ ถ้าลูกค้ายังไม่กลับรอรอบถัดไปได้
ไม่จำลูกค้านี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่
อืม ไปนี่เราก็จะเข้าไป ตรงนี้คูปองเมื่อกี้นี้เขาก็จะใช้ร้านโอท็อปอะไรได้นะคะ
สี่
ตอนนี้เราเป็นทางเข้าสวนแล้ว ไป ไปเราไปดูดอกไม้กัน แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะสวยเหมือนครั้งที่แล้วไหม
ใช่มันจะสวยเหมือนเดิมไหม
เออ แต่ว่าคราวนั้นที่เรามามันสวยมาก อ๋อ แต่ว่าอันนั้นมันต้องข้างหน้า
คนละที่ตรงข้างหน้า
ใช
เออเดี๋ยวไปดู
อันนี้คือเขาพามาอีก
่
ข้างหน้า
สวนหนึ่ง
อันนี้เขาพามาอีกสวนหนึ่งคือสวนข้างในจะเป็นกุหลาบนานาพันธุ์เนี่ย
สวนใหม่
กุหลาบทั้งหมดเลย
นี
นี่
่
นี่ นี่ดอกเบ้อเร่อเลย เนี่ย ใหญ่อยู่ เขาก็บอกอยู่ว่าบางดอกจะใหญ่มาก เท่ามือเลย
มีดูดิ
อุ้ยหลุด
ฮะ
เนี่ยกุหลาบใหญ่เท่ามือหนู
นี่สีชมพู
งานจับ
เลยอ่ะ
ใช่ เนี่ย ใหญ่มาก
พยายามจะไปโดนโดนได้ล่วง
สีแดงสดมาก เพิ่งมาถึงระฆังไวจัง
เนี่ย ใหญ่มาก มีกลิ่นป่ะ ไม่มีกลิ่น แต่
ใหญ่เท่ามือ
เออ
นาฬิกา
ใช่
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายถ่าย
ระวังนะมันเปียกน้ำ
อืม เฮ้ยอย่ากระแทกดิ เดี๋ยวเกิดหินก้อนไหนมันหลวมน้ำกระเด็นเลยนะ <laughs> มีน้ำตกเล็กๆด้วย
น้ำตกจากตรงนู้น
เออ ใช่ จากตรงนู้น นำเราขึ้นรถ นี่ไงเราเข้ามาขึ้นรถ
ขึ้นมาแล้วก็เดินฝั่งนี้ ไม่รู้แล้ว
โอ้เขากุหลาบ
ตรงนี้ไงตรงสาม อุ้ยของเล่น ไปด้วย
สายเดี๋ยวเข้าเท้านะของขวัญ นี่ก็เป็นทางผ่านก็จะมีสำหรับเด็กๆ เป็นทราย นิ่มๆสำหรับให้เด็กๆเล่น เพื่อความปลอดภัย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ขวัญ ลูก
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
ว่ามันยังไม่ได้ออกดอก อ่ะไปตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา วนกลับไปที่เราลงรถเมื่อกี้จะนั่งรถ แล้วทีนี้เราจะไปดูข้างหน้า ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของ Flora Park อ่ะ จะเป็น ตอนนั้นเคยมาเขาจัดดอกไม้เป็นรูปผีเสื้อตัวใหญ่เลย แต่ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นรูปอะไร
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันเออไป
เอ้ย ตอนนั้นเขาจะมีร้านกาแฟด้วย
มี อันนี้ก็มี ร้านกาแฟก็มี เดี๋ยวเราไปดูกันไป มันหวานญี่ปุ่น
สอบถามได้นะคะ
โอ้แพ็กเกจน่ารักอ่ะ เอาไปใส่โทรศัพท์ได้ <laughs> ความอยากได้เมื่อกี้ที่ดูเป็นถุงเป็นถุงเล็กๆอ่ะที่ใส่ขวดน้ำผึ้งแต่อยากได้ถุงนั่นแหละ ความอยากได้เรามีคูปองส่วนลดเราไปเอาดีกว่า
รู้ไหม รู้ไหมหนูคิดว่าคิดหนูหนูคิดว่าอะไร
อะไร
คิดว่ายาทาแก้ปวด
ไม่ใช่ <laughs> ก็คือ ความต้องการที่อยากได้
ความอยากกินน้ำ
อ่ะหยิบมาเลยขวดหนึ่งน้ำขวัญจะกินน้ำด้วยหยิบแต่น้ำผึ้งนี้ของขวัญก็กินได้นะคืนนี้แก้ไอ
ได้
เออ
ได้
ใช่
ใส่มะนาว
เออ ป้าจะถ่ายไงลูกของขวัญก็วิ่งแซงไป <laughs> ไปแล้วเราก็ขึ้นรถ ไปกันนู่นตัวอะไรบ้างก็คือ
กระทิง ความอยากได้ก็ต้องทำได้
ไปอย่างนี้เราก็จะเข้าไปดูจุดที่สองดอกไม้อันนี้น่าจะสวยกว่า ไปหาอะไรกินกันก่อน
แดดร้อนมากๆเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูดอกไม้ต่อ เอาคูปองไหมมีสิลูก
ดูนะคะ
ทีนี้เรากินอิ่มแล้วเราก็จะไปดูดอกไม้กันต่อ
Yes sir.
โอเคไป
ข้าวโพดอบเนย
โอ้เดินข้างในเดี๋ยวรถ
แม่บอกแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้ลูกเลยเอามาไง
จ้าใส่น้ำปะล่ะ
ใส่ วิ่งตามมาเหนื่อยนะเนี่ย
ใครใครให้เดินช้าล่ะ อืม ไม่มีคนเลยข้างใน เอาเขารู้กันหรือเปล่า อย่างพวกชุดที่เขามาขึ้นรถข้างในพร้อมเราเมื่อกี้ เนี่ยจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะพาไปดู เอา ตากล้อง ถ่ายถ่ายกล้องไปเลยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ นี่สิ่งที่เราอยากจะให้มาชม ความงดงามอยู่ตรงนี้ ไปอ้วน นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์ของฟอฟลอร่าพาร์คนี่แหละ ตรงนี้จะดอกไม้เยอะสุดแล้ว เพราะว่าเขาแต่งสวนไว้ มีดอกไม้นานาชนิด ตอนแรกที่เราเข้าไปดูมันเป็น เป็นกุหลาบยักษ์อะ
ตรงนี้สวยกว่าเยอะ
แต่ตรงนี้มันจะสวยกว่าเยอะเนี่ย ดอกไม้มันจะสีสดๆเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้ต้องถ่ายเมื่อกี้ที่เราถ่ายจากภาพมุมมุมสูงอะน่าจะสวยดี โอ้ยป้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยจะไปยืนตรงนู้น ขวานถ่ายป่ะลูก โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงเก้าอี้ยักษ์
เชิญของเก้าอี้ฉันได้เลยจ้า
จ้า ฉันนั่งข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลัง อ่ะ ฉันยืนก็ได้ ใหญ่มาก นั่งกี่คน ได้เป็นสิบ ดอกไม้ป่า เออ ฟลอร่าโดม ก็คืออันนี้
ไว้เสกให้มิ้ง เป็น
เป็นอะไร
แม่มด
<laughs> เป็นเจ้าหญิงไม่ได้เหรอ ให้เห็นสีสีอ่ะ เห็นกระต่ายป่ะ นี่ตรงกลางได้ลูก เอาถ่ายตรงนั้นลงมาดิ เออ ตรงดอกไม้อ่ะ อ่ะขวัญไปยืนหลังไอ้นี่เปล่า อ่า เดี๋ยวเราจะพาของขวัญไปดูผีเสื้อกัน แดนแห่งความสุขผีเสื้อและดอกไม้ ศิลปะธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูผีเสื้อข้างในกัน
อะไรนะเจ็ด
เจ็ดมหัศจรรย์ ก็ไม่รู้อะไรบ้าง <laughs> ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูผีเสื้อกัน ของเรามันพันธุ์อะไรนะที่แม่บอกอ่ะ นี่พันธุ์ไข่ใหญ่ พันธุ์ไข่ใหญ่กับพันธุ์ ไข่ใหญ่กับอันนี้มั้ง เอา ไข่ไข่ใหญ่กับอันนี้มั้ง หางแหลม เข้าแล้วเข้าเลยใช่ไหม ห้ามจับ นี่อันนี้เราก็เข้ามาถึงแล้ว จะเป็น ที่เพาะพันธุ์ผีเสื้อของเขานี่ นี่ไงของขวัญตอนที่เราเลี้ยงดักแด้เข้าดักแด้นี่ไง นี่ของขวัญก็เคยเลี้ยงไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอามาลงให้ดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดต่อมาให้ดูของขวัญเคยเลี้ยง เลี้ยงจากที่มันเป็นตัวหนอน จนเข้าดักแด้ จนเป็นผีเสื้อไปปล่อย เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเนาะ เนี่ยของขวัญเลี้ยงมาหมดแล้วป่ะเราก็เดินดูต่อจากนี้ดิโชยูนู่นลูก นี่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก นี่มาอวดความงามของ ปีกนะคะ ขอไปหน่อยนะ อย่าโดนเขานะ อ๋อ ผีเสื้อก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ ตรงกลางลูก เออ ผีเสื้อเขาจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างข้างหน้าพัน พันไม้กับข้างหลังพันไม้ แล้วผีเสื้อจะอยู่ตรงกลาง เขาก็จะบินกันอยู่ในนี้ เยอะแยะไปหมด <laughs> นี่ของขวัญ อืม แต่ไม่มีตอนเขาเข้าดักแด้เลยเนาะ ไป หมด <laughs> แค่นี้ อืม อืม ทีนี้ตอนนี้เราก็ น่าจะทั่วแล้วล่ะใน Flora Park ก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวก็มาได้ แต่จุดไฮไลท์น่าจะเป็นจุด เมื่อกี้เนี้ย เอ่อ วงกตดอกไม้อ่ะ อันนั้นน่าจะเยอะสุดแล้ว
ตอนนี้แค่หนูเจ็บเท้าหนูก็นั่ง
เออ เจ็บเท้าขอเจ็บเท้าแล้ว ทีนี้เราก็ได้เวลาแล้วสองโมง เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันดีกว่าพักผ่อน
ไปนอนพักเล่นน้ำ
ไป